โอ้โห เธอท่าเยอะอีกแล้ว อ่า เอ้ยฝนก็ตกปลาก็กิน
Okay, are you ready? Well, baby, put it yours. Block it, put it just like that. Block it, eh, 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 block it, eh, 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 eh.
กันได้รวมไปถึงั
สวัสดีคร
ยาแก้ไอ
บ เคยเยอะปะล่ะนะครับวันนี้มาดูตก
อาขันตีอันนี้ก็ช่วยได้นะครับ
ดูครับ
ผลิตภัณฑ์จากห้างขายยาจอมทองสามารถสั่งซื้อทางแฟนเพจ
ฝนตกมากมาตกท่ามกลางสายฝนเลยครับ
add ไลน์เบอร์โทรตามที่เห็น สั่งออนไลน์เข้าไปได้เลย
มาดูกันว่าวันนี้จะได้ตัวไหมนะครับผมเพิ่งมาถึงเนาะ
ครับ โอเคนะฮะอ่ะ
ก็เพิ่งตีได้ไปไม่กี่ไม้เองสองสองสี่ไม้นี่แหละ
พักแป๊บเดียวนะมาแล้วนะฮะ
แล้วก็เพิ่งได้ไปตัวแรก
โอเค
เนาะ อันนี้ก็
ทีนี้
เหยื่อเหมือนเดิม
มาดูข้อมูลจากเจเพียสครับหัวข้อที่เจเพียสเขียนเนี่ยก็คือเกี่ยวกับเรื่อง
ขนมปังไส้บ่อเนาะแต่วันนี้เหงามากคนไม่มีเลยเพราะฝนตกหนักมากเลย
การซื้อตัวก่อนปิด
ครับเดี๋ยวไปดูกันครับ
ก่อนจะเริ่ม pre-season
สวัสดีครับอ่ะอันนี้เบ็ดที่ผมใช้เป็นเบ็ดของเรียวโกะครับซื้อจากนาทอมครับนาทอมเดอะเบสนะครับเราไปติดตามช่องนาทอมด้วยนะครับอันนี้คมมาก
สีสวยด้วย
ขนาดสามโอ คมมากครับเฉียวมากผิวมาก แล้วก็ อันนี้ผมได้ stopper จากนาทอมมามาทำ
เคล็ดลับใช่ไหม
ใช่มันเป็นเชือกโอเคแน่นอ่ะแน่น
เขาใช้เขาใช้เชือกอะไรคะ
แน่นดี เป็นเชือกเชือกเป้าอ่ะเบอร์รู้สึกถ้าจำไม่ผิดเบอร์สิบห้านะ อืมแน่นและเลื่อนดีกว่าหนังยางอีกครับแล้วก็ดีกว่าสาย
อืม อืม
พี อี มามัด stopper เลยเออ
ลองไปใช้กันดูเนาะ
ลองไปใช้กันดูเนาะหรือว่าไปตามช่องของน้าทอมนะครับช่องเดอะเบสอะครับ
โอเค
ใช่แกจะสอนตกปลาบึกอะครับแต่แกจะสอนที่บึงสำราญ นะครับ ดีมากใช้ดีมากเบ็ดแกก็ดี
มากับฝนจ้า
ไปที่เดียว
เอ้ยฝนก็ตกปลาก็กิน
มาแล้วจ้าโอ้ตัวใหญ่เหมือนกันเลย
ขอบคุณค่ะ
โอ้ยเป็นหนักเว้ย
มาแล้วตัวที่สองมาแล้วตัวที่สองตามมาติดติด
เดี๋ยวเป็นหวัด
เออเดี๋ยว <laughs> ห่วงสุขภาพ เอา
เฮ้ยใหญ่เหมือนกันด้วย
ใหญ่ไหมใหญ่ไหม ว้าว อ่ะ ไหนไหนไหนอ่ะเห็นตัวอีกทีดิ ไหนอ่ะ
โอ้ยที่หายกู โอ้ยไปแก้ว
<laughs> โอ้ยใหญ่สักเท่าไหร่นี้ไม่ยอมขึ้นเลย
โอ้ใหญ่ปะล่ะ
ว้าวใหญ่มากใหญ่มาก ว้าว ปึ๊กขอบคุณนะคะ
โอ้ ใหญ่ไหมวี
ใหญ่สิ
ใหญ่อยู่อ่ะ
ใหญ่ไหม
เออสี่สิบได้ไหมลูก
เออรอสหอบเลย
เออ
<laughs> สามแล้วจ้า มาแน่เขามาแน่ฝนเนี่ยแหละมาแน่ โอ้โหเธอท่าเยอะอีกแล้ว แม่ ชิวเนาะ
เฮ้ยเหมือนติดหางเปล่าเนี่ย ก็ไม่รู้นะ โอ้แต่ตัวใหญ่ หรือติดพุงเนี่ย อีกแล้วที่ติดพุงเหลือเกิน
<laughs>
ทีแรกนึกว่าติดปากเหมือนกันนะ
เดี๋ยวเขาถ่าย
โอ้ ยติดปาก
ติดปากเห็นไหม
ติดปากครับติดปาก โอ้ยช่วยหน่อย
อ่าโอเคโอเค
โอ้ย
เดี๋ยวเราดึงดึงขึ้นมาก่อน
นี่ต้อง
มากเลยแค่นั้น
ใหญ่มากดูดู ดูหัว ใหญ่มาก
เออเจอเท่าไหร่ละ
สี่
สี่ มารัวรัวจ้าไม่อยากจะคุย
แวบเดียว นี่กี่คน โอ้โหใหญ่ปะล่ะ
ไหนอะ บ๊อบ
โอ้ยมาเลย โอ้ยตัวใหญ่เว้ย
<laughs>
โอ้ย
น้องบอกพี่ดึงไปก่อน
โอ้ยขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ วันนี้เรามาอยู่ซุ้มบีกันนะคะ
อืมข้าวแล้วนะ
ห้าแล้วนะ
เดี๋ยวจะไปแล้ว
ก็ใหญ่อยู่นะ ขอบคุณครับตอนเท่าไหร่
หก หก
<laughs> เสียดายเนาะหลุดไปหลายตัวอยู่นะ
เมื่อกี้หลุดไปหลายตัวมาก เอ้า
อุ้ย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  โอ้ตัวใหญ่อยู่นะเนี่ย
อ้าว
<laughs> น้องลืมน้องลืม ว้าวอืมไม่ได้ให้พักไม่ให้ผ่อนเลย เอ๊ะ เจ็ด <laughs> เจ็ดแล้วจ้า มาแล้ว โอ้ย
โอ้ยมานี่มานี่มานี่
ไม่เล็กนะคะ ว้าว ขอบคุณค่ะ
เออกด ตัว มาแป๊บเดียวเจ็ดตัวเป็นไง อย่างเฟี้ยว
อืมและอารมณ์ดีปลากินดี
ใช่เพราะเรามาถูกฝั่ง
คืนนี้ คืนนี้คืนนี้เราได้กลับบ้านเร็วแน่เลยอ่ะ
มันเกิดกับว่า
<laughs>
หมดเหยื่อหมด กินดีจัด จริงๆน่าจะได้มากกว่าเจ็ดตัวด้วยซ้ำเอ็นมันเหมือนมันตีเกลียวครับวัดไม่ทัน
หลุดไปหลายตัวเลย
หลุดไปหลายตัวมาก
เสียดายจังฮ่า
จริงๆอ่ะจริงๆพี่ว่าน่าจะถึงสิบนะ
อืมใช่ใช่
ถึงสิบเลย
ตัวที่เท่าไหร่แล้วจ๊ะ แปด โอ้โห
แม่ง
เอาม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 า มาแล้วมาแล้วหมดแรงปลาก็หมดแรงคนก็หมดแรง
อุ้ย อุ้ย
เอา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  เก่งจนบิดแล้ว
กูเหนื่อยแล้ว กูต้องกินข้าวเลย
เขาหมดแรง
เฮ้ยมึงยังไม่ต้องแรงดี เออ เออ เฮ้ย
น้องกำลังหมายความว่าพี่ตัวไม่เท่าไหร่ทำไมพี่ไม่เอาขึ้นสักที
เฮ้ย
โอเคค่ะ
เอาอะไรหรือเปล่าเนอะ ปากนี่
ปลาบอกยอมมันก็ได้
ยอมแล้วแต่มึงยอมไกลไป
ยอมแล้วยอมแล้วอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ย มึงฉลาดที่หาย
ไปก็
เออ
ตัวก็บอกนี่ เขาหมดแรงแล้วนะ
มึงไม่หมดกูหมดแล้วนะ
ยังไม่ทันวางคันเบ็ดเลย กินซะแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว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 โอ้โห
โอ้ย
อุ๊ย ตกใจตกใจสวิง โอ้โห
นี่
น้องเขาเซียนมากเลยจ้วงบัฟเข้าเลย
โอ้โหนี่สำหรับพี่แม่งใหญ่แล้วนะเนี่ย
ไหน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 ขอพี่ดูหน่อยได้ไหมโอ้โห
โอ้โหใหญ่แล้ว
ใหญ่มาก
โอ้โหเฮ้ย
โอ้ย ตัวใหญ่
ใหญ่วะ
ใหญ่มา
อุ้
ก
ย ดูดิ ใหญ่กว่าตัวนั้นอีกแต่แรงไม่เท่าไอ้ตัวนั้นเลยว่ะ
หมดแหง
ใหญ่ไหม เนี่ยนะ ยังไม่ใหญ่เหรอ เอาเอาเอา มันลึกเหรอ
โอ้ แปลว่าในบ่อนี้มีตัวใหญ่กว่านี้อีกเหรอเนี่ย
มีใช่ไหม
อืม ยังไม่ใช่ยาวที่สุดใช่ไหม โอ้โห
พอมันรู้ว่าน้องจะมาปลดนั้นเนี่ยมันก็มีแรงขึ้นมาเลย ไปไหนวะ
<laughs> อ่ะดึงดึงดึงขึ้นมา มาแล้วโอ
อุ้ยตัวให้ญ่
ตัวใหญ่อยู่นะ
เด้ขอบคุณ อุ้ยตัวเล็ก
<laughs> ปลาสั้นเหรอ
เรียบผิวเลยอ่ะ
อืม เห็นไหมไม่ใช่โกโก้
ขอบคุณครับ
มาเลย <laughs> นอนมาเลย
ขอบคุณครับ
ตีใกล้ได้ปลาเฉย มาแล้ว
โอ้ตัวเล็กจะตาย แค่นี้จริง ที่ขอบคุณครับ โอ้ตัวนี้ตึงว่ะ
เอาตึงเลยใช่ไหม
Two thousand years later.
โอ้หลุด
อ้าว จริงเหรอ
หลุดจริง เออ
แปว
โอ้โห เซ็งอ่ะ
เซ็ง <laughs> เซ็งเลย
<laughs> น้องมันมา
ใช่ไหมตัวเนี้ย ติดใช่ปะ ไม่หลุดนะ
อุ้ยหลุดแล้ว
นั่นหลุดอีกแล้ว พูดไม่ทันขาดคำ
หลุดอีกแล้วอ่ะ
<laughs> เราว่าเราเราว่ามันเป็นที่นี่ตัวเปลี่ยนไอ้นี่ใช่ไหมเบ็ดใช่ไหม
เออ
เห็นไหมเบ็ดอันเก่าก็ดีอยู่แล้ว เปลี่ยนทำไมเห็นไหมหลุดเลย
อะไรวะ
โอ
โอ้โห
้
ผมไม่เล็กนะครับ
อืม เหมือนพันอะไรมาด้วยเนี่ย
คือไม่ นี่ครับ มืดหน่อย อืม
ไหนดูซิตัวใหญ่ไหม โอเค
อ่าขึ้นมาอีกตัวครับ ตัวนี้ใหญ่เหมือนกันนะพอสมควรเลย ครับเม็ดสุดท้ายแล้ว วันนี้ก็ ใกล้จะกลับบ้านแล้วหลุดซะเยอะครับ วันนี้หลุดเยอะมาก ถ้าไม่หลุดนี่ก็น่าจะ ถึงยี่สิบตัว หลุดเยอะเกิน เปลี่ยนพอเปลี่ยนมาใช้เบ็ดตัวเล็กครับหลุด
อืม
ลองดูพอดีซื้อมาแล้ว
ได้เรื่องเลย
ได้เรื่องเลย
หลุด
หลุดเลย
หลุดเป็นว่าเล่นเลย
โอ้โหขยันหลุด อืม เดี๋ยวก็กลับบ้านแล้ว
โอเค เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าจะได้ไหม
อืม
ลูกนี้ เม็ดสุดท้ายของทริปนี้
Three weeks later.
อ่าครับกลับบ้านแล้วนะครับวันนี้หมดวันแล้วประมาณ จะตีหนึ่งแล้วมาตั้งแต่บ่ายสามเนาะ ก็จะตีหนึ่งแล้วกลับบ้านที่บางมะลีนะครับเดี๋ยวคลิปหน้า ผมจะไป ที่บึงประบึกเสนาอยุธยานะครับ ก็ ครั้งนี้น่าจะได้ไปนะครับน่าจะไม่พลาดแล้วโอเคเอาไว้เจอกันครับ
ค่ะฝากติดตามด้วยนะ
ที่บึงประบึกเสนา สวัสดีครับ
ค่ะ